Good morning ค่ะ วันนี้นะคะมาด้วยธีมคริสต์มาสค่ะ ต้อนรับลมหนาวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากเกาะ Barber Island นะคะ อันนี้เป็นสนามบินรันเวย์หลังบ้านนะคะ มาถึงเราก็จะเอาผ้าคลุมเครื่องบินออกนะคะ รวมไปถึง Pitot Tube Cover แล้วก็ Intake Cover ออกค่ะ ปกติเครื่องบินลำนี้ก็จะเดินทางได้ทั้งหมด หก seat หรือ หก ที่นั่งนะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะเดินทางกันแค่ สอง คนค่ะ ข้างหลังเราก็เลยเอาไว้แค่เก็บของนะคะ แพ็คของเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันเลยค่ะ สำหรับแผนการเดินทางวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมสานฝันการเป็นนักบินให้กับน้องๆผู้มีปัญหาด้านสติปัญญานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรม Charity ของ Hanson Aviation ของคุณมาร์คค่ะ วันนี้เราบินไม่ไกลนะคะ เลยบินไม่สูงค่ะ ตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณ หกพัน ฟีตนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆกำลังดีค่ะ บินแป๊บๆก็ถึงแล้วค่ะ สนามบิน Mid-Coast Regional Airport นะคะ ที่ตั้งของงานค่ะ สนามบินนี้นะคะ เป็นสนามบินของ Military หรือของกองทัพสหรัฐค่ะ ซึ่งเป็นสนามบินไม่กี่แห่งในสหรัฐอเมริกานะคะ ที่อนุญาตให้พลเรือนหรือประชาชนได้เข้ามาใช้งานค่ะ เป็นหนึ่งในสนามบินที่เจนนี่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าก็จะได้เจอพี่ๆนักบินทหารบ่อยๆมากๆเลยค่ะ ตอนนี้หลังจาก landing เรากำลังอยู่บริเวณ Apron นะคะ หรือบริเวณลานจอดค่ะ ก็จะเริ่มเห็นผู้คนแล้วก็เครื่องบินนะคะ มาถึงเราก็แวะเติมน้ำมันนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ กำลังเอาสาย ground ออกค่ะ ซึ่งการเติมน้ำมันเครื่องบินส่วนใหญ่ในอเมริกาก็จะต้องเติมเองนะคะ เพราะว่าแม้แต่รถยนต์ที่นี่ก็ต้องเติมเองค่ะ ทั้งหมดเป็น self service นะคะ ก็คือเราบริการตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ วันนี้ค่าเสียหายทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ หรือราวๆ แปดพัน บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่พี่ๆนักบินพาน้องๆที่ต้องการ Special Need มาแนะนำเครื่องบินนะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้นบินกันค่ะ จริงๆก็ไปแวะคุยกับเขาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าถ่ายมาเยอะค่ะ เพราะว่ามีเด็กๆอยู่กลัวจะมีปัญหา ไปดูกันต่ออีกโซนหนึ่งนะคะ ก็คือโซนที่พี่ๆนักบินเอาเครื่องบินลำพิเศษนะคะ มาโชว์น้องๆค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มเครื่องบินสมัยสงครามโลกนั่นเองค่ะ อย่างลำนี้ก็จะเป็น biplane นะคะของ ยู เอส Navy ค่ะ สังเกตว่าปีกเครื่องบินจะเป็น สอง ชั้นนะคะ ส่วนลำนี้ก็เป็นเครื่องบินของจีนนะคะ ชื่อเล่นๆเรียกว่าหนานจิงค่ะ หรือ ซี เจ ซิก นะคะ เครื่องลำนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ภายใน cockpit หลายๆอย่างค่ะ เป็นภาษาจีนนะคะ ก็คือเป็นเครื่องบินที่คนจีนใช้ตอนสมัยสงครามโลกนั่นเองค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะ ถูกออกแบบให้มี fuel tank นะคะ หรือถังบรรจุน้ำมันค่อนข้างเล็กนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารหนีออกนอกประเทศค่ะ เพราะว่าถ้าบินออกมาไกลแล้วน้ำมันหมดนะคะ ก็เครื่องบินตกนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าไม่ว่าจะป้องกันอย่างไรนะคะ สุดท้ายเครื่องบินลำนี้ก็ถูกขึ้นทะเบียนที่สหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และถูกซื้อขายและใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ เครื่องบินกลุ่มนี้เอามาแค่ให้เด็กๆดูนะคะ เพราะว่า cockpit ด้านหลังนั่งได้แค่คนเดียวค่ะ ซึ่งผู้ปกครองจะขึ้นไปด้วยไม่ได้นะคะ หนานจิงลำนี้น่าสนใจมากค่ะ ก็คือเป็นแบบ Open Cockpit นะคะ หรือเป็น Cockpit แบบเปิดค่ะ สังเกตว่า กัปตันแล้วก็ Co-pilot เนี่ยจะนั่งเรียงกันหน้าหลังนะคะ ไม่ได้นั่งซ้ายขวาแบบเครื่องบินสมัยนี้เนาะ อุปกรณ์การบินด้านในนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันหมดแล้วนะคะ แต่อุปกรณ์บางจุดนะคะที่ยังคงของเดิมไว้เรายังเห็นภาษาจีนอยู่เลยนะคะ อย่างตัว eject นะคะ หรือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วจำเป็นที่จะต้องดีดตัวนักบินออกไปนะคะ เขาก็ยัง maintain ไว้ก็จะเห็นยังเห็นเป็นภาษาจีนอยู่ค่ะ และวันนี้ก็โชคดีมากๆนะคะ ก็คือคุณสตีฟค่ะ เจ้าของเครื่องบินที่จริงๆแล้วเขาคือเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะคะ เขาถามว่าอยากลองขับไหมนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปขับเล่นค่ะ ซึ่งก็เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ไม่คิดว่าจะได้นั่งเครื่องบินแบบนี้ค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะ เป็นเครื่องบินที่ใช้บินผาดแผงได้ค่ะ ถ้าใครเคยดู Red Bull นะคะ ก็คือการบินแบบ loop นะคะ ปล่อยควันหรือแสดงโชว์ค่ะ เครื่องบินลำนี้ก็จะเก่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็บอกเขาไปนะคะว่าเราไม่เคยบินตีลังกาอะไรแบบนี้เลยค่ะ เคยทำแต่ใน simulator นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปทำจริงค่ะ ตอนแรกก็กลัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นของจริงค่ะ ก่อนขึ้นบินก็มีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่านอกจากจะต้องใส่ harness หรือเข็มขัดนิรภัยตามปกติแล้วนะคะ จะต้องมีการใส่ร่มชูชีพด้วยค่ะ ซึ่งจะค่อนข้างหนักนะคะ ส่วนเสื้อชูชีพนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วนักบินไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ และตัดสินใจต้องสละเครื่องบินค่ะ ก็จะมีการกด eject นะคะ ก็คือการดีดตัวของนักบินและ co-pilot นะคะ ให้ออกมาจากเครื่องบินค่ะ หลังจากดีดตัวออกมาแล้วนะคะ อุปกรณ์ร่มชูชีพก็จะช่วยทำให้นักบินปลอดภัยถึงพื้นนั่นเองนะคะ ส่วนบรรยากาศการบินผาดแผงตีลังกานะคะ เอาไว้มาต่อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย